สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
พอบอกฝนเสาเดือนอีสานมันหน้าพาลุยครับผมมื้อนี้พอกันอยู่ทงคือเก่าเด้อครับผม
จ้ะ
มาหาเลาะเบิ่งกบไงปลาขอนแน่เนาะคันพอเนาะ
ค่ะ
พอเอาสุยางเนาะคันพอ
จ้ะ
ลุ้นกับฝนเสาเดือนนะครับผมมื้อนี้สิหมานบ่เนาะ ไปลุ้นกันเลยครับผม
ไปค่ะ
พอแล้วพี่น้อง กบไงครับผม
กบไง
แค่เห็นก็ฮู้แล้วครับผมบ่ต้องเปิด
ของแท้
ของแท้ 100%
บังเนาะ บัง
บ่ต้องบังก็ได้ครับผม
ฮะ
บ่ต้องบังก็บังก็ได้เอา
บังยังไง
แต่บังก็ต้องบังให้มิด อ๋อนี่พอแล้ว
เอาเด้อชัดๆ โอ้
บ่ค่อยดังปานใดดอกเพราะว่าดินเปียก
เป็นจังได๋บ่เป็นสิดูด
แกเบิ่งแมนบ่มาฝนเอาแมน 100%
ให้
คุณดี
อุ้ยอุ้ยมังพี่ไอ้ยองพี่
เปลี่ยนมุมเลยครับผมอยู่มุมนั้นแน่บ่เห็น
พี่พี่พี่
สองแห้งพี่น้องแดดคักโพด
เห็นบ่ล่ะ
เห็นตัวนั้น
เห็นอยู่เนาะค่ะ
งัดเลย
อุ้ย
อุ้ยตัวงามตัวละ
อุ้ยอุ้ยบ่ตื่นบ่ตื่น
บ่ตื่นดอกรับแล้ว
หลับตาอยู่อู้อุ้ยขี้ดินตกลงไปใจแล้ว เดี๋ยวเด้อก่อนเด้อค่ะ
ตัวเล็กแห่งหมานครับผม
ก็สิเปิดให้เบิ่งงามๆอีอุ้ยบ่งามจัง
เปิดตัวเล็กแห่งหมานก็กบไงไป
อุ้ยอุ้ยนั่นนั่นอ้าย
เออนาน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  เป็นจังไดล่ะ
เกือบ ว่าสิขอลูกงามๆเนี่ยนี่ตัวเล็กแห่งมันจ้า
หมานจ่อย
บ่ได้เอาย่างมาซะ
เดี๋ยวหาเบิ่งเรื่อยๆเนาะ
จ้ะ
น้ำเริ่มแห้งแน่แล้วครับผม
แดดแห้งขนาด
โอ้ยแดดมื้อนี้
อู้ไงงามหน่อยเนาะ
แม่นยังงาม ไงลึกพร้อมไงแหลก
เอาโดดออก
ไปลุ้นกันยาวๆครับผม ซอยสะเดือนหาก่อนเพราะว่าอากาศร้อนแห้ง โอ้สะเดือนได้แล้วพี่น้อง คุบไว้แล้ว น้ำแห้งแล้วเนาะทั้งทีเนาะ
จ้ะ แห้งแล้ว ยามเด้อ เปิดแล้วก็คุบไว้นี่จ้ะ เพิ่นมัน
ไงบ่ทัน
ง่าย ง่ายบ่นี่น้ำเมิ
ไงบ่ทัน
ดก่อน น่ะงามแห้งอะ
นั่นจุคูอยู่
<laughs>
ใจละกองเฮา
เอา <laughs> นี่กล้อง
นี่บ่กอง
แม่น
โอ้
โอ้ยเข้าใกล้ๆแน่ใกล้ๆกว่านี้นี่
เอานั่นบ่
แม่น
เอาคุบ
มับเลย
นี่
โอ้อ้ายเดี๋ยวนี้
โอ้
ฮะ
มันออกมาจากไงเป็นไงตัวนั้นมันขึ้นมาเทิงซื่อๆ
โอ้แม่น เพิ่น จ้ะนี่
พูนลงไปจุงปุงอยู่
เพิ่ นโอ้เพิ่นขึ้นมาหาอันนี้ซื่อหาเย็นนี่ซื่อ
ขึ้นมา
โอ้เพิ่นเฮ็ดไง
ไงบ่ทันได้ปิด ไงบ่ทันได้ปิด
<laughs> จ้ะ
มาแล้วมาแล้ว
ตัวเดียวบ่
ได้กุ้งไงสองตัวแล้วเด้อมื้อนี้ เอาหาอีกเดือน
เอาค่ะหลังจากที่หากบมาเนาะ ได้พักหนึ่งเมื่อยขนาดค่ะ มาบ่ฝนมายามหลอบเด้อค่ะ
ยำหลบตอนแรงๆ
มาอ้าย ไห ป๊อด
โอ้ยได้ถอด
<laughs> อุ้ย มาใกล้ๆค่ะ อู้หมานขนาด ถอดหนึ่งหน่อย
ถอดนี่
โอ้ยถอดใหญ่เต๋ออู้มีแต่ปลาขอตัวงามเลยหน่อยเนาะ
แต่ปลาคอ เดี๋ยวกำลังเพลียตากแดดนี่
มา แม่นค่ะ กบของเฮาได้สองตัวเด้อค่ะ
เลาะจนเมื่อยคือกันเนี่ย
<laughs> รอจนเมื่อย มีแต่ปลารุ่นนี้เลยที่เนาะ งามๆแพ้รุ่นนี้รุ่นที่แพ้นี่ มาเลย โอ้ยเมื่อยเด้ โอ้ ไอ้นกอันนั้นไอ้เนี่ย นี่ค่ะ นี่ จงงามๆเลย
เหลือเวลาหนึ่ง
แม่น ใส่ไว้คืน อู้โดดออกแล้ว อุ่นอีกหลังหนึ่งค่ะ อู้ไอ้ โดดลงแดงลงแดงเลยอู้อู้ อู้ เดี๋ยวว่างคักๆก่อนนะ
ตัวนี้ยังเสาถึกหลาย
อู้
มันเป็นตัวแรงซื้อ
หลอบใหญ่อู้ ปาด อู้โดด อะไรอ่ะอุ้ย อุ้ยมีแต่ปลาโคเลยจ้ะ โอ้
ได้อีก
อืม
โอ้ยแต่ตัวงามเลย
มีแต่ปลาคอรุนๆเลย
ยามเสาถึกหลาย
นั่น
ยามแรงถึงสมียามเสาถึกหลาย
แม่น นี่ค่ะ โอ้งามแฮะ เครื่องทั้งหน่อยอยู่เด้อเครื่องดากถอดใหญ่แล้วค่ะ โอ้สองมือที่นี่ มานขนาดเลย โอ้ให้เบิ่งนกเด้อค่ะ นกนกนก นกกินหอย โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปาด เป็นพันๆโตเลยจ้ะ นะ
คุณปลาโดดออกแล้ว
ปลาโดดออกแล้ว นี่อีก รอบนึงเด้อค่ะ ถือ ไหไห โอ้ถือบ่หลาย โอ้ได้อยู่ถอดหน่อยหนึ่ง โอ้ โอ้ นะคะไอ้เนาะค่ะถ้าปุ่นถือหลายพุ่นวะ โอ้ แดด โอ้
เลย
โอ้
หลาย
โห นี่ค่ะ
สามอันพอกินเลย
ตามรอบ
สามรอบ เดี๋ยว เต็มเลยตรงนี้
ไปที่ โอ้หลายแห่งตัวนี้น้อยเนาะ
หลาย
พี่แต่ปลาคอเด้อค่ะ นั่นน่ะ
คอ น้ำเสาให้ถึกหลายแห้ง
น้ำเสาน้ำเสา โอ้ นั่นน่ะ จะโดดแล้วเนี่ยพี่เดี๋ยวก็ พี่เดี๋ยวก็ มาหาทางออกก่อน
หาทางออกก่อนวิ่งได้บุ
ลงมาเลยเอาอุ้ย เอาออกว่าได้ไอ้
สามอันคือเต็มถังดิ
สามรอบเนาะค่ะ อุ้ยนั่น
ออกแล้ว
เอา ครึ่ง มัดยังตัวนึง คุณน่ะยังตัวนึงเถิง บ่เป็นยังดอก
ปิดไว้ปิดไว้
ว้ายโดดออกอีหลี นี่ค่ะ ครึ่งถังเลยโอ้ยมานขนาดยามรอบยามกลางเว็น
เต็มเลยเด้
ยามโอ้ยอายไปแล้ว ปลาเค็ง
เดี๋ยวลากกลับบ้านแล้วครับผม กบสองตัวพี่น้อง
เดี๋ยวปนหนึ่ง
นี่กบไงสองตัว ลองเบิ่งทางสูงเนาะ
จ้ามันบ่ได้หาเลาะน้ำเนาะว่าสิไปเบิ่งกบไง
มื้อนี้ก็อากาศร้อนน้ำละ
แม่น
เขี่ยแป๊บเดียวเมื่อยเขี่ยแป๊บเดียวก็เมื่อย
เข็ดหมูปีนของหลังงางโอ้ย
นี่ปลากับผม ปลาหลอบ
ย้อนแต่ได้มา
สามหลังเนาะหลอดสามหลัง
จ้ะ
ยามเว้นยังถือเลยพี่น้องนี่ยามเสาถือหลายแต่ว่าบ่ฝนบ่ได้มาทายเพราะเทื่อ นี่เป็นรอบของคุณพ่อนะครับผมเพิ่นใส่ไว้เนาะ
จ้ะ
นี่บ่ฝนแวะมาก็เลยมาเบิ่งถือบ่ตอนแรงครับผมนี่ยามเสาเพิ่นยามไปแล้วนี่รอบแรง ยามเสานี่คู่นี้บ่ต้องถึงพี่น้องล้นแน่นอน
เป็น10 โล
เราได้เป็น10 โลมื้อนึงเนาะ
แม่นค่ะ
ไปกลับบ้านก่อนเนาะเดี๋ยวพอกันในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผม คลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ